มาดูอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ทำเป็นข้าวกล่อง กับข้าวไปกินที่ทำงานค่ะ เป็น คอหมูสไลด์ จะทำแบบผัดเผ็ดค่ะทุกคนเหมือนเดิมนะคะ บ้านนี้ ทำอาหารไทยแบบประยุกต์ในต่างแดนค่ะ คือเครื่องไม่ครบแน่นอน อันนี้ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ผัดเผ็ดใส่กระเทียมใส่พริกไทยค่ะ เมนูประยุกต์นะคะ ดูว่าวันอยู่ยังไงกินยังไงเนาะ ไม่ถึงกับเป็นสูตรที่ทุกคนทำตามได้นะคะ รสดีค่ะ แล้วก็ ใส่เครื่องที่จะใส่นะคะ ก็จะมี พริกแดง หอมใหญ่ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ ฮัลโหล
Jag kanske tar en korv innan jag åker ner med bilen, för jag är lite hungrig.
โอเค Kan jag stek nu?
Jag är hemma om 10 minuter, du kan börja, eller vänta en kvart. Du kan börja om 10 minuter.
Om 10 minuter?
Ja.
โอเค Ja.
Bra.
Ha det.
Ha det.
แล้วก็ กระชายกับใบมะกรูดค่ะ เหมือนทำกับแกล้มมากกว่ากับข้าวเนาะแต่วันเป็นคนชอบกินแบบนี้นะคะ อาหารรสจัดๆค่ะ โอ้ย ผัดกระเด็นเลย ปรุงรสด้วยซอสค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ จะได้มีน้ำขลุกขลิกค่ะ จริงๆผัดเผ็ดแบบนี้นะคะ ถ้าได้ใบกะเพราหรือว่าโหระพาก็จะอร่อยมากค่ะทุกคน เราก็ <laughs> อยู่เมืองนอก เครื่องไม่ครบนะคะ ก็กินได้จ้า เดี๋ยวเติมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ ข้าวกล่องอีก1วันของวัน อันนี้กิน2มื้อนะคะ วันจะกินตอนเย็นหลังเลิกงานพรุ่งนี้ แล้วก็ที่เหลือเอาไปกินที่ทำงานค่ะ เวลาวันหยุดนะคะ ก็ต้องทำเมนูแบบนี้รอไว้เลยค่ะ ไม่งั้นเราจะไม่มีเวลา พรุ่งนี้วันมีเรียนตอนเย็นนะคะ ก็เลยกว่าจะเลิกเรียนก็คือ สองทุ่มครึ่ง ไม่มีเวลาทำกับข้าวแน่ๆ ก็ทำไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ผัดเผ็ดค่ะ ผัดเผ็ดหมู คอหมูสไลด์นะคะ เนื้อมันจะนุ่มๆเด้งๆค่ะ กินกับข้าวร้อนๆนะคะ แซ่บเลยจ้า โอ้ย หกหก เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เมนูบ้านๆ อาหารไทยในสวีเดนค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปออกอากาศประมาณเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ